เอาละครับกราบสวัสดีวัยรุ่นทั่วโลกทุกคนนะครับ อยู่กับผมเช่นเคย Tros script นะครับ หลังจากที่ผมได้ห่างหายไปเรียกว่านานพอสมควรครับ 3-4 เดือนเรียกได้นานพอตัวนะครับ ก็เพราะว่าหมดไฟในการทำคลิปนะครับ แต่วันนี้ผมก็กลับมาแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ โอเค ก็วันนี้ผมก็คิดคอนเทนต์แนวใหม่ของช่องได้ครับ คือสอนเขียนสคริปต์นะครับ ก็ไม่ได้สอนแบบยิ่งใหญ่อลังการอะไรประมาณนั้นนะครับ แค่สอนแบบเริ่มต้นนะครับ โอเค ก็ ที่ผมจะมาสอนก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ว่างๆก็อะไรที่ผมรู้ก็เอามาแชร์ต่อนะครับ โอเค ก็สอนแบบเริ่มต้น basic คือการคลิก auto ประมาณคลิก auto นะครับไอพวก map simulator เนี่ย คือมันต้องคลิก auto นะครับ ผมก็จะมาสอนประมาณนั้นแหละ ง่ายๆแค่นั้นเริ่มต้นนะครับ โอเคครับ map ที่ผมจะมาสอนในการเริ่มต้น hack ก็คือ Cyber Simulator นะครับ ก็ไอพวก map Simulator นี่คือก็เรียกว่า hack ง่ายครับเริ่มต้นสำหรับคนที่ต้องการลองของก็มาได้นะครับ เอาละครับก็เข้าเกมก่อนนะครับ ผมเข้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ 3 สิ่งสำคัญใหญ่ๆในการที่คุณจะทำได้คือต้องมี 1 นะครับ PC หรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ มือถือนี่คือไม่ได้นะครับ โอเค เข้าใจตรงกันนะครับ 2 โปรแกรมรันสคริปต์ดีๆนะครับ ที่ผมแนะนำก็มีประมาณ SnapX ก็ได้นะครับ แต่อาจจะแพงหน่อย 3 remote spy นะครับ ก็ใครใช้อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมก็จะมีแจกใต้ลิงก์เกิน หลายคนอาจจะเอาเหมือนผมก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็เปิด SnapX มาโปรแกรมรันสคริปต์ของคุณนะครับ แล้วก็ใส่ remote spy ที่ผมให้ไปนะครับ กดไปครับ นี่มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ โอเคครับ ขั้นแรกก็มันจะไม่มีอะไรนะครับ เราก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการตีนะครับ ทิปมันจะขึ้นว่า one click นะครับ เราก็คลิกตรงนี้ไป มันก็แสดงโค้ดมาครับ ง่ายๆเลย เราก็แค่ copy โค้ดไป นี่ครับ โอเค copy โค้ดแล้วก็ไปที่ SnapX เราก็โค้ดมาใส่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ได้นะ เดี๋ยวผมมาลองเล่นดูนะครับ อันนี้มี 5 ใช่ไหมครับ5/30 เราลองกดเล่น นี่ขึ้นมา10นะครับ ก็คือเหมือนมันจะเป็นการตีไปหนึ่งรอบนะครับ โดยที่เราไม่ได้คลิกในเกมนะ นี่ครับขึ้นมา นี่ครับโอเคก็ขั้นต่อไปนะครับ เราต้องการที่ให้มันแบบ auto ใช่ไหมครับ โดยการที่เราไม่ต้องมาคลิกทีละครั้งก็ ใส่คำสั่ง นี่ครับ ไว้ นะครับเดี๋ยวผมดูก่อน while true นี่ครับใส่คำสั่งนี้ไป while true do นี่ครับคำสั่ง โอเคก็อันสุดท้ายก็เป็น end นะครับจบการทำงาน โอเคก็นี่เดี๋ยวลองดูนะผมมี20ใช่ไหมครับ อันนี้ขึ้นเองนะเห็นไหม เดี๋ยวขายนะครับ ปึ๊บ นี่มันขึ้นเองนะครับ โดยการที่ผมไม่ได้คลิกอะไรนะ เห็นไหมครับก็ แค่นี้แหละครับเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่จะไปทำ auto อะไร auto farm ก็ได้นะครับ ก็เป็น basic พื้นฐานเลยหลายคนก็ต้องรู้นะ ในการใช้ remote spy นะครับ นี่ผมก็มาสอนแค่นี้แหละครับสำหรับ part 1นะครับ EP 1ก็มาสอนสำหรับคนที่ต้องการรู้นะครับ ผมก็ไม่เก่งอะไรมากครับมาสอนเท่าที่สอนได้แล้วกัน โอเคครับ ก็โค้ดมีประมาณนี้นะครับ โอเคก็มาสอนแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมกล่าวสวัสดีครับ